สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง FIFA น่ารู้ วันนี้นะครับเราจะมาดูว่าการบวก7เนี่ยครับมันมีโอกาสติดกี่เปอร์เซ็นต์กันนะครับ โดยผมจะใช้นักเตะทั้งหมด10ตัวนะครับ แล้วก็เอามาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับโดยทั้งหมดนะครับจะเป็น6บวก3ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ชนกันอย่างละทีแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วนะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกเลยดีกว่าครับ โรบินฟานเพอร์ซี่ครับมา จะติดกันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ10ตัว ไปครับตัวแรก ฟานเพอร์ซี่ ฮึบ ตัวแรกติดแล้วเว้ย เฮ้ยมาแปลกนะครับตัวแรกก็ติดซะแล้วนะครับ ตัวต่อไปเลยดีกว่าครับเป็นนี่เลยเซนเตอร์รอสครับมี3ตัวเลยนะครับ มา บวก7ตัวที่2ครับ ไปเซนเตอร์รอสมา ฮึบแตกครับก็ ต้องเป็นอย่างนั้นนะถ้าติด2ตัวนี้คงจะไม่น่าจะใช่นะครับกูได้บวก2ครับตัวต่อไปเอาเป็นเซนเตอร์รอสเนี่ยย้ำต่อไปครับ เซนเตอร์รอสเป็นไงครับตัวที่3แล้วครับ ไป เซนเตอร์รอส ฮึบแตก เอาละ แตก2ตัวติดแล้วครับ กูได้บวก2เหมือนเดิมนะครับนี่เปลี่ยนฟิลบ้างครับมาเอา ทีโอวาคอตแล้วกัน มา ขึ้นบวก7ไป ตัวที่4แล้วครับ ฮึบแตกอีกแล้วครับโอ้โห มีแววรัวๆแล้ว ต่อไปเอาเป็นตัวอะไรดีครับเป็นโคโรตูเล่แล้วกันครับมา โคโรตูเล่ มา ลุยนาตูเล่ครับลุงตูเล่มา ฮึบแตกอีกแล้ว อุ้ย ขออีกสักตัวก็ยังดีนะ โอ้โหนี่กูแตกอีกครับ ตัวต่อไปเอาเป็นอเล็กซงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาเป็นเซนทรัลลอสเหมือนเดิมก่อนละกันมา เฮ้ยมันต้องเป็น6บวก3นะครับ มา เซนทรัลลอส เป็นตัวเดียวอยู่เลยมาอีกตัวดี มา เซนทรัลลอส ฮึบ แตกอีกแล้ว แต่กู้ได้บวก2เหมือนเดิมหรือเปล่าอ๋อไม่นะครับ โอเคได้บวก3ตัวต่อไปครับเอา ถึงคิวเอาเป็นเฮกเตอร์เบยาลินแล้วกันครับมา70ล้านครับมาเลย เบยาลิน ฟึบ ไป เบยาลิน ฮึบแตกโอ้โห รัวๆเลยเว้ย ครับได้บวก2ขึ้นมาครับ เอาแล้วตอนนี้เหลืออยู่ทั้งหมดนะครับกี่ตัววะเนี่ย เหลือ3ตัวนะครับเอาเป็นอเล็กซงก่อนดีกว่าแล้วกัน มา ซง ลุยติดตัวเดียวอยู่เลยนะครับจาก10ตัวนะครับ ฟึบมา ตัวที่8ครับ ฮึบ ยังแตกอีกเหรอวันนี้ โอ้โหติดตัวแรกตัวเดียวอยู่เลย มาตัวต่อมา นี่เลยครับโทมัสโลซิกกี้ครับ ไม่100 ล้านไปเลยครับติดจะได้สีม่วงครับมา โทมัสโรซิกกี้ ไป มา โรซิกกี้ ฮึบ ยังแตกอยู่วันนี้ <laughs> กู้ได้อะไรครับ ได้บวก3เองโอ้โหตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นโรลองกอสเซลนี่นะครับ129 ล้าน มา วันนี้ขอใช้แต้มแล้วนะครับตัวสุดท้ายแล้วมา กอสเซลนี่ครับ ไป มาตัวสุดท้าย ติดกี่ตัว ฮึบแตกเหมือนกันครับใช้แต้มก็ยังแตกนะครับโอ้โหติดยากติดเย็นเหลือเกินนะครับบวก7เนี่ย ได้บวก3ครับ โอเคครับก็หมดไปแล้วนะครับ10ตัวนะครับ ผลสรุปนะครับก็ติดไปแค่ตัวเดียวนะครับคือโรบินฟานเพอร์ซี่นั่นเองนะ ติดไม่ตั้งแต่ตัวแรกแล้วครับแล้วก็ไม่ติดเลยนะครับโอ้โหใจร้ายชิบหาย มีให้เหมือนให้โอกาสกันนะครับ โอเคก็บทสรุปนะครับก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 10% นั่นเองนะครับขึ้นบวก7นะครับโอกาสติดก็คือ 10% โอเค ก็ไปสู่ช่วงต่อไปเลยครับกับช่วงถามได้ตอบได้นะครับ คอมเมนต์แรกนะครับเป็นของคุณพนิดาเอี่ยมใจกล้านะครับ ถามมาว่าพี่ได้เงินจาก YouTube กี่บาทหรอครับ ก็บอกเป็นตัวเลขไม่น่าจะได้นะครับ <laughs> ก็เอาเป็นว่าไม่คุ้มเท่าที่เติมเกมไปแล้วกันนะครับ ที่เติมเกมเปิดของไปไม่คุ้มครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของ JDFGSJD นะครับ ถามมาว่าเมียกับแม่พี่เอาใคร เอาแม่ เอานี่คือเอายังไงครับ ให้เลือกนี้ก็ต้องเลือกแม่อยู่แล้วนะครับ แม่คือผู้มีพระคุณสำหรับเรานะครับ โอเค คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของเพชรเกมเมอร์ทีวีนะครับ คอมเมนต์ว่าเม้นแรกดอดอนะครับ ก็ดีใจด้วยครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของณัฐวรรณดัมแบนนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าตอเรส XI บวก10 กับตอเรส XI บวก10 ก็เลือกตอเรส XI บวก10 แล้วกันครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของแชมป์แคพิษนะครับ ก็คอมเมนต์ถามมาว่าเฮียดีบาร่า15บวก8กับดีบาร่า16 EC บวก5อันไหนดีกว่ากันครับ เอาถ้าเกิดเซนส์ของผมบอกนะ ผมว่าน่าจะเป็นดีบาร่า16 EC บวก5นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้แล้วกัน โอเค คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของ garena หัวโคยนะ ก็คอมเมนต์มาว่าเฮียนี้ต้องเติมไม้โทด้วยไหมฮะ ไม่ดีนะครับถ้าเติมไม้โทมันจะเป็นคำไม่สุภาพสักเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าเติมเลย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของวิชพล CH นะครับ ก็ถามมาว่าเฮียมีหมอยกี่เส้นครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ โกนทิ้งไปหมดแล้วนะครับ โอ้โห คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นของเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับอเมะมิเอะนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าผมชอบท่ามังกรกินหมี่ครับ <laughs> สงสัยเฮียต้องชอบท่าหมาแน่เลย <laughs> ตอบแล้วนะครับเฮียติดตามอยู่นะครับ ก็ ชอบท่าหมาไหมก็ไม่แน่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นของนายนาคุมสนิทนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าแนะนำกองกลางดีๆให้หน่อยนะครับ กองกลางนะครับแนะนำผมว่า จังหวะนี้ต้องเป็นป็อกบา 16 EC แล้วกันครับตัวนี้อย่างโหด คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นของ Bigger Bear TV CH นะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าเฮียมีขนตูดไหมครับ มีครับมีชอบเล่นด้วยครับ เวลาเขี่ยแล้วรู้สึกได้อารมณ์ดีนะครับ ทุย คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นของฟิลิปเป้เปโต้นะครับ ก็คอมเมนต์มาว่าซื้อกาก้า 06U บวก3หรือกาก้า XI ตัวไหนดีครับ เอาจริงๆผมว่าถ้าเกิดไม่เน้นว่ามันเป็น XI นะครับ ซื้อ 06U บวก3ดีกว่านะครับ ก็ น่าจะโอเคกว่าแล้วนะครับ เพราะว่าแต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นแบบทำ full team XI อะไรอย่างนี้ก็แนะนำให้เป็นกาก้า XI แล้วกันนะครับ คอมเมนต์ต่อไปก็เป็นของพีรพลนะจ๊ะนะครับ ก็คอมเมนต์ถามมาว่ากูตัว 15 กับกาซิยา 15 ไหนดีกว่ากัน ก็ต้องเป็นกูตัว 15 อยู่แล้วนะครับเพราะกาซิยา 15 ไม่ค่อยโหดนะครับ กูตัว 15 แล้วกัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นของ FIFA 673 นะครับ ก็คอมเมนต์มาว่ากองหน้า XI ใครดีครับ งบ 1,500 2 ตัว งบ 1,500 นี่คือเอา 2 ตัวใช่ไหมครับ นั่นก็เป็น 1 แล้วครับ เอโต้ ที่จะไม่เกินงบนะ โอเอโต้กับลูนี่แล้วกันครับ 2 ตัวนี้ก็ไม่น่าจะเกิน 1,500 นะครับ โอเค คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นของชนัทเคนะครับ ก็คอมเมนต์ถามมาว่าเฮียเล่นบอลเป็นไหม เล่นกับเล่นเป็นนะครับ แต่เล่นเป็นในแบบที่พอเล่นถูๆไถๆได้นะครับ ก็เล่นไม่เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ <laughs> พอเล่นได้แล้วกัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วก็เป็นคอมเมนต์ของเกมออนไลน์ทีวีนะครับ คอมเมนต์มาว่าอยากเติมบ้างแต่ไม่มีตังค์นะครับ เอาจริงๆก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ เกมนี้ก็เก็บตังค์อย่าตีบวกก็พอครับ เก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเติมอยู่แล้วนะครับ ผมเติมเฉพาะตอนที่มีโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็เก็บมาเรื่อยๆจนแบบซื้อของได้อะไรอย่างนี้ ผมก็จะซื้อของใหญ่นานๆทีอย่างเงี้ยครับ ก็อย่าไปเติมเลยครับ เดี๋ยว garena มันจะรวยเอา โอเค ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับทุกคอมเมนต์ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามกันได้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย